สุดเหลือเชื่อตายแล้วฟื้น เรื่องเล่าวัยหนุ่มของดาวตลกและตากล้องมือหนึ่งของไทยผู้ล่วงลับ บ่ายวันหนึ่ง ชาวคณะศิวารมณ์ที่มีครูเนรมิตกำกับการแสดง ต่างแยกย้ายกันไปรับประทานอาหาร เขากับเพื่อนๆนักแสดงละครเวทีรุ่นเดียวกัน ขอติดรถยนต์เพื่อนอีกคนออกไปหาอะไรกินข้างนอกตามปกติ เหมือนทุกครั้งที่พักเบรกการแสดง แต่บ่ายวันนี้ไม่ปกติ หลังจากอิ่มท้องขากลับ ปรากฏว่ารถยนต์ที่เพื่อนเป็นคนขับ ประสบอุบัติเหตุ เพื่อนทุกคนปลอดภัย ยกเว้นเขา เขาแน่นิ่งคาที่ เมื่อส่งถึงโรงพยาบาล เจ้าหน้าที่ตรวจสอบ และระบุว่าเขาเสียชีวิตแล้ว ร่างของเขาถูกเข็นเข้าห้องดับจิต มีผู้ใหญ่ที่รู้จักท่านหนึ่งตามเข้าไปดูด้วย ผู้ใหญ่ท่านนี้จับที่ข้อมือของเขา พบว่ายังมีชีพจรอ่อนๆ ตัวยังอุ่นๆ จึงรีบตามหมอมาตรวจสอบอีกครั้ง ปรากฏว่าเขายังไม่ตาย เขาชื่อพูลสวัสดิ์ธีมากร นักแสดงตลกและตากล้องแถวหน้าของวงการหนังไทย พูลสวัสดิ์ธีมากรเป็นชื่อและสกุลจริง ชื่อเล่นหนู เกิดวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ที่อำเภอสุไหงปาดีจังหวัดนราธิวาส บางข้อมูลระบุว่าเกิดที่พิษณุโลก เป็นบุตรคนโตในจำนวนพี่น้องสามคน ชายสองหญิงหนึ่ง ของคุณพ่อนายทหารบกร้อยโทเขียนธีมากร เจ้าหน้าที่สถานีวิทยุ เจ็ด พี เจ ซึ่งเคยเป็นผู้อ่านประกาศและแถลงการของคณะราษฎร และเคยร่วมแสดงในหนังเรื่องเลือดทหารไทย หนังพูดในฟิล์มของไทย แนวชีวิตและสงคราม ชั้นพิเศษซูเปอร์ เพื่อเผยแพร่กิจการของกองทัพไทย ฉายปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ขุนวิจิตรมาตรากำกับและเขียนบท พูลสวัสดิ์ยังเยาว์นัก ตอนที่ครอบครัวย้ายเข้ามาอยู่ที่กรุงเทพมหานคร ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด เริ่มเรียนหนังสือที่โรงเรียนเซนต์คาเบรียล จนจบชั้นม หก แล้วไปต่อที่อัสสัมชัญพาณิชย์ ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด เดือนตุลาคม ขุนสวัสดิ์ที่คำพร ก่อตั้งคณะละครเวทีขึ้น ชื่อคณะศิวารมณ์ เล่นประจำที่ศาลาเฉลิมกรุง ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด พูลสวัสดิ์อายุ สิบเจ็ด ปี ลาออกจากอัสสัมชัญพาณิชย์ ขณะยังเรียนไม่จบ ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด เข้าเกณฑ์ทหาร ด้วยความหลงใหลการขับร้องและดนตรี พูลสวัสดิ์สมัครเข้าสังกัดกองดุริยางค์กองทัพอากาศ ขณะนั้นความบันเทิงท่ามสงครามโลกอย่างละครเวที ได้รับความนิยมสูงสุด ที่มีชื่อเสียงตีคู่มากับคณะศิวารมณ์มีหลายคณะด้วยกัน เช่น คณะเทพศิลป์ของคุณหญิงน้อมจิต อรรถไกรวันวที เล่นเรื่อง ดัชนีนาง สามหัวใจ ธนูทอง เคหาสน์สีแดง คณะลูกไทย มีจอกดอกจันเป็นหัวหน้าคณะ คณะปกาวลีของครูรัตดา สารตายน ศิลปะบรรเลง และคณะวิจิตรเกษมของบรรทูลองค์วิสิทธิ์เป็นต้น ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี พูลสวัสดิ์ในฐานะนักร้องนักดนตรี สังกัดกองดุริยางค์ทหารอากาศ ได้รู้จักกับจำอวดและนักแสดงชื่อดังที่อายุมากกว่าเขา เก้า ปี สมพงษ์พงษ์มิตร รู้จักและชอบในอัธยาศัย กอบกับสมพงษ์เข้าออกศาลาเฉลิมกรุงเป็นว่าเล่นอยู่แล้ว ในฐานะนักแสดงและคณะศิวารมณ์เขาเล่นประจำที่นี่ จึงพาพูลสวัสดิ์ไปฝากคณะนี้ โดยเริ่มต้นแสดงเป็นตัวประกอบ ต่อมาร้องเพลงหน้าม่านช่วงสลับฉากในยุคละครเวทีเฟื่องฟู มีอีกข้อมูลระบุต่างออกไปว่า พูลสวัสดิ์เริ่มเข้าวงการแสดง โดยแสดงละครวิทยุ และเมื่อเรียนจบได้เข้าทำงานที่ท่าเรือ จากนั้นปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด เพื่อนๆชักชวนให้มาแสดงละครเวที สังกัดคณะศิวารมณ์ และแสดงละครเวทีเรื่องแรก เรื่องเจ้าแม่ศรีสุดาจันทร์ ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ พูลสวัสดิ์เล่นหนังเรื่องแรก คือเรื่องสุภาพบุรุษจากอเวจี ซึ่งเป็นหนังเรื่องแรกของจุรีโอสิริ ในฐานะนางเอกด้วย พูลสวัสดิ์รับบทนักแสดงสมทบ จากนั้นก็สมทบต่อมาอีกหลายเรื่อง ข้อมูลระบุว่าเขาได้ร้องเพลงอัดแผ่นเสียง รุ่นเดียวกับชาญเย็นแข เจ้าของเพลงข้าน้ำนมอันลือลั่น พ้นจากราชการทหาร คุณอาภาพูลสวัสดิ์ไปฝากเข้าทำงานตำแหน่งพิสูจน์อักษร ที่หนังสือพิมพ์ประชาธิปไตย จากนั้นทำงานเป็นคนเช็คสินค้าที่ท่าเรือคลองเตย ด้วยใจรักการแสดงมากกว่างานอื่น จึงตัดสินใจมาอยู่กับคณะอัศวินการละครของพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าภาณุพันธุ์ยุคล หรือพระองค์ชายใหญ่ในฐานะนักแสดงประกอบอีกเช่นเคย หลังสงครามโลก อัศวินการละคร เปลี่ยนเป็นอัศวินภาพยนตร์ เพื่อผลิตภาพยนตร์อย่างเต็มกำลัง ปี สองพันห้าร้อย พูลสวัสดิ์ศึกษาหาความรู้กับพระองค์ชายใหญ่ สังกัดอัศวินภาพยนตร์นานสามปี นอกจากเป็นนักแสดงในสังกัดแล้ว ด้วยใจรักในการถ่ายทำภาพยนตร์ พูลสวัสดิ์จึงได้รับการชี้แนะจากโชนบุญนาค ตากล้องของอัศวินภาพยนตร์ และได้ขยับขึ้นเป็นผู้ช่วยตากล้องในการถ่ายทำภาพยนตร์อีกหนึ่งตำแหน่ง จนมีความเชี่ยวชาญ เขาประเดิมช่วยตากล้องถ่ายหนังเรื่องนเรศวรมหาราชเป็นเรื่องแรก และยังได้เล่นเป็นมังกโยธาในเรื่องนี้ด้วย ในปีเดียวกัน บริษัทสร้างหนังจากญี่ปุ่น ยกกองมาถ่ายหนังที่ไทย โดยสร้างร่วมกับอัศวินภาพยนตร์ พระองค์ชายใหญ่ทรงเห็นแวว จึงฝากฝังพูลสวัสดิ์ให้ไปฝึกงานและร่ำเรียนการถ่ายหนัง ที่โรงหนังโทโฮ บางข้อมูลระบุว่าโรงหนังโดเอะ ประเทศญี่ปุ่น เป็นเวลานานถึงสองปี ด้วยทุนของพระองค์ชายใหญ่เอง ปี สองพันห้าร้อยสี่ หลังกลับจากญี่ปุ่น พูลสวัสดิ์ได้เป็นตากล้องของอัศวินภาพยนตร์อย่างเต็มตัว ถ่ายหนังเรื่องเรือนแพในฐานะตากล้องตัวจริงเป็นเรื่องแรกในชีวิต และถ่ายทำหนังในสังกัดอีกหลายเรื่อง เช่น เรื่องจำปูน ปี สองพันห้าร้อยเจ็ด เป็ดน้อย ปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ละครเร่ ปี สองพันห้าร้ ร้อยสิบสอง นอกจากนี้ยังได้ถ่ายหนังนอกสังกัดด้วย เช่นเรื่องเพชรพระอุมา ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ของวิทยาภาพยนตร์ที่ยกกองไปถ่ายทำไกลถึงซาฟารีแอฟริกา พูลสวัสดิ์มีงานถ่ายทำหนังเข้ามาถี่ๆมากมายหลายเรื่อง จนได้รับฉายาว่าตากล้องมือหนึ่งของเมืองไทย จากตัวประกอบละครเวที นักแสดงสมทบภาพยนตร์ ก้าวสู่การเป็นตากล้องมือเอกของค่ายใหญ่ พูลสวัสดิ์ยังโดดเด่นในฐานะนักแสดงดาวตลกอีกด้วย เป็นตากล้องเมืองไทยได้พักใหญ่ พูลสวัสดิ์ได้กลับไปประกอบอาชีพอิสระที่ประเทศญี่ปุ่นอีกครั้ง และเมื่อกลับมาประเทศไทย เขาได้แสดงละครเวทีที่ช่องสีบางขุนพรหมกับคณะชุมนุมศิลปินของสวลีภกาพันธ์กับสามี เล่นละครทีวีครั้งแรกในบทระเด่นลันได ก่อนมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักของผู้คน จากการแสดงตลกร่วมกับคณะชูศรีโชว์ ซึ่งมีชูศรีมีสมมน ดอกดินกัญญามาน ธรรมนูญปุงคานนท์ร่วมสร้างความฮา ปี สองพันห้าร้อยหก อายุ สามสิบห้า ปี พูลสวัสดิ์คว้ารางวัลตุ๊กตาเงิน บทตลกในตัวยอดเยี่ยมประจำปี จากหนังเรื่องเอื้อมเดือน จากนั้นมีผลงานเป็นที่จดจำประทับใจอีกมากมาย เช่น ปี สองพันห้าร้อยแปด รับบทครูสอนเต้นรำจอมกะล่อน ในหนังเรื่องอ้อมอกดิน ปี สองพันห้าร้อยเก้า รับบทสมุนผู้ร้ายใจอำมหิต เรื่องเพชรตัดเพชร เขาเคยให้สัมภาษณ์ว่าพอใจมากที่ได้เปลี่ยนมารับบทแตกต่างจากเดิมอย่างสิ้นเชิง จนผู้ชมคาดไม่ถึง ปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด รับบทครูค่ายมวยผู้หวังดี ที่สุรพลสมบัติเจริญมาอาศัยอยู่ด้วยก่อนเป็นนักร้องดัง ในหนังเรื่อง สิบหก ปีแห่งความหลัง ปี สองพันห้าร้อยสิบสาม หนังเรื่องโทน เขาเป็นทั้งผู้ถ่ายหนังและร่วมแสดงในบทยิปซีวัยรุ่นหน้าแก่เกินวัยเป็นต้น เรียกว่าหนังยุคมิตรเพชรา หรือยุคหนัง สิบหก มิลลิเมตร จะมีพูลสวัสดิ์ร่วมแสดงด้วยเกือบทุกเรื่อง บทกิมหงวนในละครทีวีเรื่องพลนิกรกิมหงวน ออกอากาศช่วงปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยสิบเก้า ทางช่อง เก้า ถือเป็นบทบาทดีเด่นโด่งดังที่สุดอีกบทบาทหนึ่งของพูลสวัสดิ์ โดยมีนฤพลดุริยพันธ์เป็นพล รองเขามูลคดีเป็นนิกร สุประวัติปัทมสูตรเป็นด็อกเตอร์ดิเรกณรงค์ฤทธิ์ ประสาททองอาราม เป็นแห้วโหระพา อรวรรณโปร่งมณี เป็นนวลละออ ภรรยาของกิมหงวน ในเรื่องนี้ยอมรับได้ว่า อรวรรณกับพูลสวัสดิ์เล่นเข้าขากันดีเหลือเกิน ทำถึงสุดๆ พูลสวัสดิ์เคยเล่นโฆษณาฟิล์มสีโกดักส์ และคาแรคเตอร์ที่ผู้ชมจดจำได้ดี ก็คือชายกลางคน ค่อนไปทางแก่ เสียงแหบพูดติดอ่าง ชอบกระตุกคอเสื้อก่อนพูด มุกไม่ซ้ำ น่ารักไม่หยาบคาย มีสองแง่สองง่ามบ้าง แต่เป็นสองแง่สองง่ามอย่างมีศิลปะมากกว่าจะดูน่าเกลียด ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ได้รับรางวัลสุพรรณหงส์ทองคำ สาขากำกับภาพ และถ่ายภาพยนตร์ยอดเยี่ยม จากหนังเรื่องขุนเดช ในส่วนของชีวิตครอบครัว พูลสวัสดิ์สมรสกับอภิรดีธีมากร มีบุตรชายชื่ออรรถพรธีมากร ชื่อเล่นหนุ่ม เกิดวันที่ สิบห้า ธันวาคม ส สองพันห้าร้อยสิบห้า ซึ่งต่อมาเติบโตเป็นนักแสดงคุณภาพอีกคนของวงการบันเทิงไทย รู้จักกันดีในบทเปียกวิสุทธิกษัตริย์ จากหนังเรื่อง สองสี่เก้าเก้า อันธพาลครองเมือง ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ และบทต้นในหนังเรื่อง The Letter จดหมายรัก ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด พูลสวัสดิ์ธีมากร หรือลุงหนู เสียชีวิตเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า สิริอายุ เจ็ดสิบสี่ ปี หากข้อมูลผิดพลาดคลาดเคลื่อนประการใด ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ หากท่านใดมีข้อมูลที่ถูกต้องเพิ่มเติม โปรดคอมเมนต์บอกกล่าวแก่กันที่ใต้คลิปนี้ได้ทุกเวลาครับ พูลสวัสดิ์ธีมากร นักแสดงตลกและตากล้องมือหนึ่งของเมืองไทย กับเรื่องเล่าวัยหนุ่มตายแล้วฟื้น ขอย้อนอาลัยรำลึกด้วยความเคารพยิ่ง